วันนี้กลุ่มกปปส.ได้เคลื่อนขบวนพามวลชนไปยังกระทรวงสาธารณสุขค่ะซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการรณรงค์ให้ข้าราชการนั้นเข้าร่วมในการปฏิรูปก่อนจะหยุดเคลื่อนไหวในช่วงสงกรานต์เป็นการชั่วคราวค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณ Phattraporn Tanngam รายงานสดผ่านระบบ 3G มาจากกระทรวงสาธารณสุขเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวมิสาเป็นเวลากว่า1ชั่วโมงแล้วนะคะที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณพร้อมแกนนำกปปส.ได้เคลื่อนขบวนมาถึงที่กระทรวงสาธารณสุขและก็ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการพูดคุยกับทางปลัดกระทรวงและก็ผู้บริหารระดับสูงเพื่อเดินหน้าช่วยกันชวนประชาชนปฏิรูปประเทศไทยค่ะ
ไม่ใช่หนักใจใช่ไหมครับ
ทันทีที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.พร้อมด้วยบรรดาแกนนำและผู้ชุมนุมเดินทางมาถึงที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อเวลา 11 นาฬิกาก็มีบรรดาข้าราชการบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่อสม.แห่ออกมาต้อนรับให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามโดยมีพยาบาลได้เข้าไปขอรดน้ำและคล้องพวงมาลัยดอกมะลิกับนายสุเทพเพื่ออวยพรในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นและคึกคัก ซึ่งจากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.พบว่ามีข้าราชการทั่วประเทศประมาณ 500,000 คนแต่เฉพาะบรรดาข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขมีมากถึง 270,000 คนนะคะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนับว่าเป็นกระทรวงที่มีบทบาทสำคัญมากที่มีบุคลากรร่วมออกมาประกาศตัวต่อต้านขับไล่รัฐบาลโดยการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่ผ่านมาก็มีบุคลากรทางการแพทย์ได้ร่วมขึ้นเวทีปราศัยมาอย่างต่อเนื่องและวันนี้การต้อนรับของนายสุเทพก็มีนายแพทย์ณรงค์สหเมธาวัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเคยประกาศตัวร่วมต้านรัฐบาลและก็ร่วมขับไล่ระบอบทักษิณนะคะออกมาต้อนรับนายสุเทพที่ห้องรับรองด้วยร่วมกับข้าราชการระดับสูงได้แก่รองปลัดกระทรวงและตัวแทนเครือข่ายด้านสาธารณสุขทั่วประเทศ และที่บริเวณอาคารชั้นต่างๆก็มีบรรดาข้าราชการของหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขร่วมออกมาโบกไม้โบกมือให้กำลังใจ สำหรับจุดประสงค์ของกลุ่มกปปขออภัยค่ะสำหรับจุดประสงค์ของกลุ่มกปปส.ที่เดินทางออกมาในวันนี้นะคะเนื่องจากต้องการเชิญชวนให้ข้าราชการร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนับเป็นกระทรวงสุดท้ายที่กลุ่มกปปส.จะเคลื่อนออกมาในการรณรงค์และก็เชิญชวนข้าราชการก่อนเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
แล้วก็แสนจะอะไรก็ไม่รู้พี่น้อง
และหลังจากนี้นะคะทางกลุ่มกปปส.ค่ะคาดว่าจะอยู่รณรงค์ที่บริเวณที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะไปจนถึงเวลา 13 นาฬิกาก่อนที่จะกลับไปปักหลักยังสวนลุมพินีค่ะขณะเดียวกันนะคะอีกด้านหนึ่งค่ะการเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะทางฝ่ายรักษาความปลอดภัยจะมีการแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับแผนและก็มาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วง 12-14 เมษายนนี้ด้วยเช่นกันค่ะหลังจากที่เกิดเหตุนะคะความรุนแรงเกิดขึ้นกับกลุ่มคปท.และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด้านหน้ากระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ขอบคุณคุณภัทราพรค่ะ